เอานี้เดินทางมาถึง Final อี พี แล้วรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
เอาจริงๆนะครับ มีความใจหายนะ คือปกติมันจะเป็นวันศุกร์ที่ คือใกล้ๆวันศุกร์ก็จะเริ่มต้องคิดแล้วว่าศุกร์เนี่ยทำอะไรสองทุ่มครึ่งนะ ว่างไหม แต่พอวันนี้เป็นวันสุดท้าย วันนี้ไม่ได้คิดเพราะว่าวันนี้ถูกล็อกมาที่นี่ใช่ไหม
อืม
อาทิตย์หน้าจะไม่มีคิดแล้วว่าทำอะไรอะไรเงี้ยครับ ก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้ว
มีได้ Netflix ไง
Netflix ก็ได้ย้อนหลัง
เออ เออเออเออ
on time อ่ะ
On time
on air time อ่ะเอออะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ของผมก็ มีทั้งดีใจแล้วก็มีทั้งเสียใจแล้วครับผมก็ดีใจก็คือแบบว่าดีใจที่ว่าเราเดินทางมาถึงตอนที่แบบว่าจะได้เห็นแล้วว่ามินกับคิวอ่ะจะไปจบกันที่ตรงไหนแล้วก็เรื่อง KIDNAP ของเราจะไปจบที่ตรงไหน แต่ว่าก็แอบใจหายนิดนึงเหมือนที่โอมก็เป็นเหมือนกันก็คือวันศุกร์ก็คือปกติพวกเราก็จะแบบคุยกันแล้วก็ดูซีรีส์แล้วก็แบบเหมือนคุยกับแฟนคลับเล่นกับแฟนคลับในทาง X ครับแต่ว่าอาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วที่เราจะได้ เล่นกับแฟนคลับ แล้วก็แบบดูไปพร้อมๆกันนะครับผมก็แอบใจหายนิดนึง
ก็ ก็เล่นได้ครับเล่นอย่างอื่นก็ได้
ครับก็คือดีใจที่ว่าแฟนคลับให้การตอบรับซีรีส์เราแบบดีมาก แล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไร เอ่อเดินทางมากับทุก ๆ ตัวละครเติบโตขึ้นกันทุก อี พี แล้วแบบคอยให้กำลังใจตัวละครของพวกเราตลอด แต่อย่างหนึ่งที่ที่ที่เหมือนที่โอมกับเล้งบอกก็แบบรู้สึกใจหายเสียใจเพราะว่าทุกศุกร์อ่ะ เรารู้แล้วว่าเราแบบจะมาประจำโซเชียลแล้วจะคอยมาอ่านคอมเมนต์แฟนๆที่แบบเฮ้ยใครทำอะไรเฮ้ยนี่คนดีหรือเปล่าเฮ้ยนี่มีพิรุธหรือเปล่าเราก็จะคือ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 นึกออกไหมเราอะรู้ทุกอย่าง
ใช่ เฮ้ย
แต่เราอ่ะก็แอบยิ้มในใจว่าแน่ไม่รู้อะไรซะแล้วเดากันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกใจหายครับ
แน่
อืม
ครับก็ของผมก็คือรู้สึกใจหายเหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละครับเพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันศุกร์เนี่ย
เอาเลย
ทุกๆวัน
ช็อต
ต่อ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 
ช็อตเลยช็อตเลย
ช็อตเลยก็คือทุกๆวันศุกร์เนี่ยพวกเราก็จะมาพิมพ์อะไรคุยเล่นกันในโซเชียลกับแฟนคลับใน X ทุกๆวันศุกร์ใช่ไหมครับก็หลังจากนี้ก็กลัวว่าโพสต์อะไรไปจะไม่มีใครมาเล่นอะไรกับเราแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่
เออนี่
แบบแอบใจหาย
ยังไงพวกเราทุกคนพร้อมเล่นกับคุณอยู่เอาเล่นกับคุณอยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเล่นด้วย
เอางี้เดี๋ยวพวกผมเนี่ยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นในโซเชียลกันเหมือนเดิมอยากให้แฟนคลับมาแจมกับพวกเราเหมือนเดิมแล้วกัน
ใช่แล้วครับ ครับผม
อืม
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะหนู ทุกคนใจหายไปไหมหนูหายใจ พี่พี่เขาบอกให้หนูเล่น
เตรียมมาแล้ว
พี่โอมพี่โอม
พี่โอมบอกให้หนูเล่น
ไม่ก็ใจหายกันหมดเลยไงเดี๋ยวจะ
เออก็หายใจบ้าง
มีคนไม่หายใจ
โอเค ก็พูดตรงๆก็หาย
ได้
จะหายใจดี
เออเป็นตลกธรรมชาตินะเนี่ย
อ่ะ ใจหายค่ะเพราะว่าเราเรียกความที่เรียกว่าอยู่กันมาตั้งแต่คิวหนึ่งจน
อืม
on air จนตอนนี้ อี พี สุดท้ายแล้วก็ มันจะจบแล้วเนาะซีรีส์เรื่องนี้เลยก็ วันศุกร์สองทุ่มครึ่งจะไม่มี อย่างนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ใจหายแต่ก็ดีใจได้เหมือนกันที่เรื่อง ผลงานของพวกเราได้ประสบความสำเร็จจนจนถึง จุด
ก็เป็นเรื่องแรกของเราด้วย
ใช่ เออ รู้สึกประสบความสำเร็จ ประมาณนั้น
เออ
ผมเองก็คงรู้สึกเหมือนทุกคนนะครับผม ก็
หายใจเหรอ
หายใจเหรอ
ได้เลย
ใจหาย
อ๋อ
อ่ะจริง ๆ ดีใจแหละ เพราะว่ามันมันจบลงได้ด้วยดีอะเนาะซึ่งมันก็ได้ได้พิสูจน์ความสามารถของหลายๆคนได้เห็นพัฒนาการของหลายๆคน ซึ่งผมคิดว่าหนึ่งในนั้นก็มีตัวผมเอง ก็ดีใจที่มันจบลงอย่างแบบ ครบถ้วนแล้วก็เรียบร้อยดีครับผม
อืม แต่ละคนคือดูผูกพันกับตัวละครมากเลยอะตัวละครที่ที่แต่ละคนได้รับมันมันให้อะไรกับเราบ้าง ที่เราอ่านเรื่องจาก
อ่ะของผมก็ได้ครับผมของผมนะครับผมรับบทเป็นคิวนะครับคิวก็จะให้แบบเหมือนความกล้าหาญแล้วก็แบบความมุ่งมั่นที่จะแบบแก้ไขปัญหาของตัวเอง
อืม
ซึ่งซึ่งคิวก็คือแบบ ก็คือถ้าเท่าที่ทุกคนรู้มาก็คือคิวจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคิวแบบไม่เคยยอมแพ้หรือว่าไม่เคยแบบที่จะปล่อยปละละเลยปัญหาของตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขมันอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเรื่องครอบครัวกับพ่ออะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คิวให้ตัวเราจริงๆ
อืม
ครับของโอมใช่ไหมครับของโอมก็เอาตรงๆเลยครับสำหรับผมมินให้ความใจเย็นกับผมมากๆทำให้ผมจากคนที่เป็นคนแบบแข็งกระด้างอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบโผงผาง
อืม อืม
ทุกวันนี้ผมเป็นคนใจเย็นมากเลยจากตัวละครมิน แล้วก็ให้อีกเรื่องหนึ่งคือ การที่เราได้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้า โดยที่เราแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเราอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ว่าเราก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้เรื่อยๆในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ตัวละครมินให้ผมมา ก็ขอบคุณมินมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมได้เติบโตไปกับตัวละครนี้
ครับผมส่วนผมตัวละครผมก็ให้ความ นิ่ง มั้ง <laughs> โอเคคือคือตัวพี่เสือเป็นตัวที่นิ่งมาก ซึ่ง ซึ่งจริง ๆ ก็ให้ความเป็นผู้ใหญ่เรามากขึ้น แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆพูด แต่ก็ให้ได้ประมาณประมาณตอนตอนที่เล่นอยู่ <laughs> พอสักพักผมก็เริ่มกลับมาเป็นตัวอีกแล้ว แล้วก็จะเริ่มกลับเข้าไปนึกถึงนึกถึง character ตลอดว่าเออพี่เสือเขาให้อะไรเรามาบ้างเขาให้แบบนี้เรานะ เราก็อ่าประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เวลาเช่นเวลาใครถามหรือว่าใครอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้จักแบบทวนคำถามเขาก่อนแล้วค่อยตอบออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ของผมตัวละครเจมส์ก็สิ่งที่ให้กับผมเลยก็คือตัวละครเจมส์เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกแล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องอะไร แม้ตัวละครจะอยู่ในสถานการณ์ที่คอขาดบาดตาย <laughs> ก็ยังจะแบบเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกตลอดเวลา
อืม
แล้วก็มองอะไรเป็นเรื่องง่าย ๆ ก็ ให้ผมเลยก็คือแบบหลังจากนี้ก็จะกลายเป็นคนที่แบบว่า คงจะมองอะไรที่แบบไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเรา ทุกอย่างมันผ่านไปได้ แค่เราต้องมีความอดทน
อ
นี
ื
ครับ
่
ม
สุดยอด
สุดยอดอะ
ขนมจีนจริงๆขนมจีนก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆตัวหนูเลยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนที่ที่ขนมจีนอ่ะเป็นเหมือนที่ให้หนูแสดงออกความเป็นตัวเองในอีกมุมนึงที่เรา ไม่ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าอืม รู้สึกว่ามันแบบว่า เป็นเหมือน
Discover ตัวเองในมุมใหม่
ใช่ cover ตัวเองในมุมใหม่ๆ
อืม
ให้แบบว่าตัวเองได้เจอมุมใหม่ ๆ ของตัวเองมากขึ้นด้วย เช่นการกรี๊ดผู้ชายที่แบบว่า ออกมาได้อย่างเต็มที่ได้มากกว่าเดิม
เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
อืม
เออ สำหรับผมผมขอขอขอพอบอกก่อนว่าวันนี้อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะครับ
เออ
พอดีเพิ่งไปผ่าตัดใต้ลิ้นมา
อ่า
อืม
ใช่ พังผืดใต้ลิ้น ก็เลยตัดตอนนี้อาจจะพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยก่อนนะฮะอ่าสำหรับคำถามที่ว่า
เออดันตัวละครให้เลย
ซองให้อะไรกับเราบ้าง
เออ
ผมรู้สึกว่าสำหรับผมเองอ่ะมันคล้ายกับเชลซีแล้วกัน มันแค่เป็นตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งดีกว่าที่มันอาจจะมีความรู้สึกทางทางด้านอารมณ์มากกว่า
อืม อืม อืม
มี ความคิดเยอะกว่าตัวเราในชีวิตจริง ซึ่ง
อืม
ก็นั่นแหละครับมันก็เหมือนมันเป็นการ explore ความรู้สึกความคิดเราเองใน
อืม
ในตัวเรานี่แหละที่เอามาประยุกต์ใช้กับตัวละคร เมน
อ่า เออ ขอขอถามถึงเรื่องพังผืดใต้ลิ้นนิดนึงที่บอกเขาเออเขาบอกว่ามันจะนานช้านานแค่ไหนกับการที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับผม คือเขาบอกไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งแต่ผมก็กลัวๆอยู่เพราะว่า
เออ
มะรืนนี้ต้องถ่ายแล้ว
นะ
อ่าอ่ะ
ๆไม่เป็นไรเราทำได้
อืม
เออหายไวๆเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอามาที่เลนคือซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเออรู้สึกไงบ้างกับ
ใช่ครับผม
feedback ที่ได้มา
รู้สึกยังไงบ้างเหรอ ก็อย่างอย่างอย่างแรกเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่แบบว่า support เราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งตัว KIDNAP เองนักแสดงทุกคนแล้วก็รวมถึงตัวผมด้วยครับผมก็ขอบคุณมากๆเพราะว่า หมายถึงเสียงจากทุกคน feedback จากทุกคนที่ผมได้อ่านมาผมเอาไปพัฒนาตัวเองทุกๆอย่าง แล้วก็ทำให้ผมแบบคล้ายๆเป็นแรงเป็นแรงที่ทำให้ผมแบบว่า มีแรงในการพัฒนาพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็คิวนี่ให้อะไรผมเยอะมากๆในการในฐานะที่เป็นนักแสดงเลยได้
อืม อืม
เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างครับผมก็ขอบคุณ ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงทุกคนด้วยครับผม
ทุกครั้งที่ซีรีส์ on คือมันจะติดเทรนด์ X ตลอดไม่ใช่แค่เอเชียคือก็ข้ามไปฝั่งยุโรปด้วยแต่ละคนคือรู้สึกไงกันบ้างกับการที่แบบว่าซีรีส์เราคือกระแสแรงมากเลย
ครับ
ดีใจ
อืมเอาจริงๆคือรู้สึก
รู้สึกดัง
รู้สึก <laughs> อะไร
popular
อ๋อก็
เป็น popular เหรอ
รู้สึก popular รู้สึกดังครับ แล้วก็ <laughs> ก็คือเอาจริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็ คือตื่นเต้นทุกครั้งหลังจากที่ อี พี จบแล้วเฮ้ย เออซีรีส์เราไปไปไปถึงเทรนด์ขนาดไหนแล้ว แล้วก็แบบพออีกวันต่อมาเราก็จะเห็นเทรนด์หรือว่าจะเห็นอะไรต่างๆ ก็รู้สึกว่าแบบเออ ติดหลายประเทศแล้วก็ หลาย ๆ หลาย ๆ ประเทศก็ชื่นชมมาคอมเมนต์เรามา มาโพสต์เล่นกับเราตลอดก็รู้สึกแบบดีใจมากครับ
แล้วหลาย ๆ ประเทศก็คือแบบว่าคิดไม่ถึงว่าเขาจะมาว่าจะไปติดเทรนด์ที่นั่นเลยนะอย่างเช่นแบบมาดากัสการ์อะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่เห็นเหมือนกัน
อืมใช่ใช่ใช่
บราซิล
เออ
ใช่แบบว่าแบบคาดไม่ถึงว่ามันจะแบบไปถึงซีรีส์ของพวกเราจะแบบไปถึงตรงนู้นได้อะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจมาก
อืม อืม
เป็นไงบ้างกับการที่
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
ที่ มันก็เหมือนกับเพื่อนทุกคนครับรู้สึกว่าแบบเออเราดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> เพราะครับแล้วครับรู้สึกว่าแบบเออชุกพวกเราเนี่ยไปดังแบบเออตรงอีกซีกโลกเลยนะเขาแบบรู้จักพวกเราด้วยเขาได้ดูพวกเราด้วยก็รู้สึกดีครับ
เอออ่ะโอมล่ะ
ครับผม
เออเป็นไงบ้าง
มันเหมือนว่ามันทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ได้สะท้อนออกมาจากตัวซีรีส์ครับ แบบว่ามันไม่ใช่แค่เอ่อเขาเรียกว่ายังไงดี มันได้เห็น taste
อืม
เห็นความชอบเห็นเอ่อเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะพอมันไปมันออกไปถึงต่างประเทศเยอะ ๆ ครับ มันทำให้เราเห็นเห็นว่า เฮ้ย จริง ๆ คนเราก็โฟกัสกันแบบคล้าย ๆ กันนะ ความรักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันได้เห็นถึงความรักที่เขามอบให้เราได้เห็นถึงอ่าแรงผลักดันได้เห็นถึงกำลังใจที่ที่เป็นที่ที่เราแบบอาจจะไม่ได้คิดไว้แต่แรกว่า เฮ้ย มันจะมีตรงนี้เกิดขึ้น แล้ววันหนึ่งเกิดขึ้นมาได้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้ผมแอบนั่งยิ้มอยู่ที่หน้าจอแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณขอบคุณ thank you for everyone for supporting us and I love our series uh, love our character and hope to see you.
อ่ะเจอซีก่อน
ค่ะก็ทุกครั้งที่เปิดเข้า X ก็จะโอ้
เดี๋ยวให้พูดก่อน
มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ไล่อ่าน ยิ่งพอเจอชื่อเราอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งแบบ
อืม
โอ้ยยิ่งด้วยความที่เป็นเรื่องแรกด้วยหนูก็ยิ่งแบบว่า โอเคเรามาถูกทางแล้วล่ะ
อ่า
อ๋อ
อืม
โอเค มีคนชมมีคนชอบในขนมจีน
อืม
รู้สึกขอบคุณมากๆเลย
ผมเองก็ไม่รู้สึกว่าดังอะไร
เบอร์
ดาราก็คน
เออ
ล้อเล่นล้อ
จากใจปะ จากใจเลยนะ
ล้อเล่นก็เอ่อทุกครั้งที่ทำลายกระเด็นโทษครับ
เออ
ทุกครั้งที่เหมือนซีรีส์ on เสร็จเราก็จะเข้าไปดูแท็กว่าแบบเออเขาพูดอะไรกันบ้างนะเกี่ยวกับ อี พี นี้ซึ่ง
อืม
อ่าในฐานะคนที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ผลงานนี้ออกมาได้
อืม
อืม
ก็ดีใจครับผมที่หลายครั้งอะมันทำให้ทุกคนอะมีความสุข ทุกคนแบบ entertaining ได้แบบดีใจมากครับ
อืม อืมสำหรับ Final อี พี คืนนี้ความพิเศษที่เราจะได้เห็นมันมันจะมีอะไรบ้าง spoil นิดได้ไหมให้ให้โอมกับเล็กเป็นคนค่ะ
spoil นิดนึงใช่ไหมครับจริงๆ
เออ
มันมีซีนหนึ่งใน Final อี พี ที่ผมคิดว่า คือผมคิดว่าน่าจะต้องมี Final อี พี ที่มาดูด้วยกันแหละ แล้วตอนถ่ายแล้วรู้ว่านี่มันเป็นซีนสุดท้าย
อืม
ก็เลยมีการขอดีไซน์พุ่มกับไว้หน่อยนึงว่า
อ่า
ถ้าคนดูได้มาเห็นสิ่งนี้ด้วยกันในภาพจอใหญ่อาจจะ work น่าดู อันนี้เป็น
อ่า
spoil จากผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนตัดเขาตัดออกมายังไง
เออ อ่า
รอดูแต่ว่าพวกผมทำกันไว้ให้ครับ
อืมแล้วแล้วเล้งล่ะ
ครับผมก็สำหรับความพิเศษใน อี พี สุดท้ายวันนี้แหละครับก็อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นโชว์พิเศษจากพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าพวกเราทุกคนก็ผ่านกันมา สิบสอง อี พี เนาะแล้ววันนี้พวกเราก็แบบอยากจะขอบคุณด้วยแบบด้วยการที่โชว์ให้ทุกคนดูว่าแบบโอเคมาสร้างความสุขอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่มาดูกับเราวันนี้หรือว่าแฟนๆทั่วโลกเลยที่ support และดูซีรีส์เรา
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ อยู่ที่นี่หรือว่าไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่หน้าจออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่ support ซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเรา support พวกเราทุกคนนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับผมอยากขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support เลยไม่ว่าจะเป็นคนที่วันนี้มาดูด้วยกันหรือว่าอยู่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ หรือว่าจากต่างประเทศ inter fan ที่ทุก ๆ ที่เลย ขอบคุณที่เห็นความตั้งใจของพวกเรา ขอบคุณที่เขาเรียกว่ายังไงดี ให้กำลังใจกลับมาในในทำให้เราเติมเต็มความตั้งใจนั้นความเหนื่อยที่พวกเราทุกคนร่วมกันทุ่มเทแล้วทำผลงานชิ้นนี้ออกมา วันนี้ก็ได้เห็นถึงเขาเรียกว่าอะไร ผลตอบรับจากแฟนๆ ได้เห็นถึง feedback ต่างๆทำให้สิ่งที่เราเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปมันมีคุณค่ามันมันมันไม่ใช่แค่การที่แบบเรา
อืม
เอะอะว่างๆก็ไปทำเป็นเล่นละครหรืออะไรเงี้ยมันมันคือมันคือมันคือการที่เราเหมือนแบบตั้งใจทำสิ่งสิ่งหนึ่งออกมา แล้วมีคนรัก มีคนเชื่อ มีคนเดินทางไปด้วยกัน มีคนให้กำลังใจไปด้วยกันนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ healing นักแสดงมากๆขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เออโอเคได้ได้เลยโอเคโอเคแล้ว insert insert ค่ะ
อ่ะ อิน insert ไหม คะ ค่ะ มองกล้องที่มีไฟนะคะเด็กๆ say hi ยกมือทักทายได้ค่ะเป็นวิดีโอค่ะวิดีโอ
ครับผม